สวัสดีค่ะ นงคราญ ประเสริฐวิทย์ค่ะ นักเรียนเตรียมผู้บริหารรุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด ลำดับที่ สามสิบแปด นะคะ วันนี้จะมาพูดกันถึงแผนการตลาดนะคะ แผนการตลาดทั่วๆไปเลยค่ะ แบบอัตราส่วนการแบ่งผลประโยชน์ก็คือ สี่สิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นที่ทั่วๆไปก็คือโรงงานผู้ผลิตนะคะ จะเก็บผลประโยชน์ไว้ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า และ อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะแบ่งมาที่บริษัทจัดจำหน่าย บริษัทจัดจำหน่ายมีหน้าที่คือโฆษณา สต็อก แพ็กเกจ อ่า และโฆษณา ตรงนี้นะคะ และก็จะแบ่งอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปที่ร้านค้าส่ง ร้านค้าส่งก็จะเป็นที่สต็อกคงคลังของไว้นะคะ ในอย่างเช่นแมคโครโลตัสนะคะ หรือร้านค้าส่งใหญ่ๆตามต่างจังหวัดนะคะ เพื่อที่จะให้แม่ค้าค้าปลีกอะค่ะ มารับไป แม่ค้าค้าปลีกก็รับเก็บผลประโยชน์ไว้ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ยค่ะ ก็นำมา ให้กับพวกเราผู้บริโภคเนี่ยค่ะ จะได้เข้าไปซื้อกันเนาะ อย่างเช่นเราซื้อน้ำขวดหนึ่งก็คือราคา สิบ บาทเต็มๆที่เราได้รับก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ มาดูค่ะความแตกต่างของบริษัท D Network นะคะ แตกต่างยังไง บริษัท D Network ก็เช่นเดียวกันค่ะ แผนการตลาดอัตราส่วนก็คือ สี่สิบ หกสิบ เช่นเดียวกันนะคะ อัตราส่วน สี่สิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือบริษัท D Network อะค่ะ จะเป็นผู้ ผลิตสต็อกคงคลังภาษีไว้นะคะ เรื่องยุ่งๆ บริษัทจะเป็นผู้ดำเนินการเอง และให้เราในฐานะนักธุรกิจอิสระนะคะ ให้เราเก็บผลประโยชน์ไว้ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตรงนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะได้มาจากช่องทางไหนบ้าง ก็คือช่องทางที่หนึ่งคือการขายนะคะ ช่องทางที่สองคืองานขยายนะคะ ตรงนี้จะแยกออกมาอีก แปด ช่องทางด้วยกันค่ะ ในงานขยายนะ ตรงนี้เรามาดูกันค่ะ เช่น อ่า ในงานขายนะคะ อย่างเช่นซื้อโกเรจิน ดี หนึ่งกล่องในราคา หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ บาทนะคะ ตรงนี้ถ้าหากว่าเราได้เข้าไปเป็น user แค่เอาบัตรประชาชนเข้าไปคีย์อยู่ในบริษัทนะคะ ยังไม่ได้สมัครนะคะ ตรงนี้เราได้รับส่วนลดไปแล้วค่ะถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้จะได้รับส่วนลดไปถึง แปดสิบสาม บาทนะ และต่อมาถ้าเราสมัครเป็น อ่า pre-member pre-member คือเราสมัคร สามร้อย นะคะ สมัคร สามร้อย เราจะได้รับส่วนลดอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็เป็นเงินส่วนลดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก บาทเลยนะคะ ตรงนี้ยังค่ะ ยังไม่พอ ถ้าหากว่าเราอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นไปอีก ตรงนี้เรามาเป็น ดี เอ Member นะคะ ดี เอ Member จะได้รับส่วนลดอยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ โอ้ไม่น้อยเลยนะคะ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสอง บาทเลยค่ะ ทั้งสาม use เนี้ยนะคะ เราจะใช้ได้ตลอดชีพเลย ไม่ว่าคุณจะอยู่แค่ use user นะคะ หรือ pre member หรือ ดี เอ member คุณจะได้รับส่วนลดเหล่านี้ยี่ตลอดชีวิตเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราต้องการเพิ่มขึ้นไปอีก เราในในในฐานะนักธุรกิจนะคะ เราต้องการเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะอ่าตรงนี้เรามาดูค่ะ ข้อสองนะคะอ่าข้อสองคือ อย่างเช่นคุณสวย คุณสวยทาน ทานโกเรจินแล้วเกิดความประทับใจนะคะ กับส่วนลดนะคะ ตรงนี้อ่าเราก็มา เราก็มาเป็น ดี เอ member นะคะ หรือโบนัสตรงนี้นะคะ เราอยากได้เพิ่มขึ้นเรามีนะมีทางที่จะทำได้ค่ะ เช่นตรงนี้ค่ะ เราแนะนำนะคะ เราแนะนำคุณสวยซื้อเซตหนึ่งนะคะ ซื้อเซตหนึ่งคืออยู่ที่ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง บาท ตัวนี้ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบสอง บาท คูณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยค่ะ คูณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะได้รับส่วนแบ่งจากบริษัทนะคะเราจะได้รับเป็นโบนัสนะคะ เป็นโบนัสจากบริษัทนะคะ สองพันสองร้อยสี่สิบหก บาทเลยตรงนี้นะคะ ตรงนี้และยังจะได้รับ สองร้อยสิบสาม ดี เอ point ด้วยนะคะ ตรงนี้เพื่อสะสมขึ้นตำแหน่ง ดี เอ หรือและตำแหน่ง ดี พี คิว วัน นะคะ ส่วนเกินนำไปคิดรายได้ในข้อที่สี่ค่ะ ตามมาค่ะนะคะ ข้อที่สาม ข้อที่สามคือโบนัสเริ่มต้นธุรกิจนะคะ หรือ Fast Start Bonus นั่นเองนะคะ ตรงนี้ สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ มาดูค่ะว่ายังไงนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะ เราจะมีตำแหน่งตำแหน่งนะคะ เป็นตำแหน่งตำแหน่งนะคะ แล้วก็เป็นเลเวลเลเวลนะคะ ตรงนี้จะมีด้วยด้วยกันทั้งหมดสี่เลเวลนะคะ เลเวลที่หนึ่ง อ่า สองพัน พี วี ซี ของอ่าของแต่ละเลเวลนะคะ ตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยค่ะ จะจะอยู่จะมีจะมีคะแนน พี วี ซี อยู่ที่ สองพัน พี วี ซี ทั้งหมดนะคะ มาดูค่ะ ตำแหน่งที่หนึ่งคือตำแหน่ง ดี เอ ตำแหน่ง ดี เอ เนี่ยค่ะ สองพัน พี วี ซี เนี่ยค่ะ จะได้รับจะได้รับโบนัส หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นเงิน สามพัน บาทเลยนะคะ เป็นเงิน สามพัน บาทเลย ตรงนี้และอ่ามาดูที่ตำแหน่งของอ่า ดี พี คิว วัน นะคะ ดี พี คิว วัน เนี่ยค่ะอ่าเลเวลที่หนึ่งได้รับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้จะได้เป็นเงินอยู่ที่ สามพัน บาทนะคะ เลเวลที่สองหรือชั้นลูก หรือตรงนี้เราเรียกเป็นง่ายๆ คือชั้นลูกหลานเหลนโหลนนะคะ ชั้นลูกเราอะค่ะทำชั้นลูกเราทำนะคะ บริษัทจะจ่ายให้เรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราได้รับตรงนั้นมาที่ามพัน บาทเลยนะคะ และเลเวลที่สองเลเวลที่สองคือหรือลูกหลานของเราอะค่ะเขาทำ สองพัน คะแนนเหมือนกัน เราได้รับตรงนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกการซื้อซื้อสินค้าซื้อผลิตภัณฑ์ของของเขานะคะ เราจะได้รับถึง หนึ่งพัน บาทนะคะ เลเวลที่สี่และเลเวลสามและสี่นะคะ ตรงนี้เขาเราจะได้รับอ่าตรงนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเป็นเงิน สี่ร้อย บาทนะคะ นี่คือตำแหน่งของ ดี พี คิว วัน นะคะ มา มาดูอีกตำแหน่งหนึ่งค่ะ ตำแหน่งอีกอันหนึ่งก็คือตำแหน่ง rookie นะคะ ตำแหน่ง rookie เนี่ยค่ะ เราจะมี ดี พี คิว วัน ติดตัว เราเราเป็น ดี พี คิว วัน เราเป็น rookie นะคะ แล้วก็มี ดี พี คิว วัน หนึ่ง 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 ตำแหน่งและบวกด้วยอีก หก ดี เอ หก ดี เอ ที่มี หนึ่งพัน คะแนน หก ท่านนะนะคะ ตรงเนี้ย อ่า ดี พี คิว วัน ก็คือมี สองพัน พี วี ซี นะคะ ตรงนี้ rookie จะต้อง rookie ที่จะได้จะได้ผลตอบแทนจากบริษัทตรงนี้ค่ะ ก็จะต้องมี หนึ่ง ดี พี คิว วัน และ หก ดี เอ นะคะ ตรงนี้ อ่าชั้นลูกชั้นลูกนะคะ เราจะได้รับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกด้วยอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าเราจะได้รับเงิน สามพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ชั้นหลานเราทำก็จะได้ชั้นหลานเราก็จะได้ ห้าสิบ บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเราจะได้รับเป็นเงินโบนัสนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ และเป็นชั้นหลานและชั้นเหลนนะคะ ตรงนี้เราจะได้รับชั้นละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวก ห้า ยี่สิบ บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่ง ห้าร้อย บาท ห้าร้อย บาทนะคะ และเรายังจะได้อ่าเป็นโบนัส all sale นะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ Infinity อีก หนึ่งร้อย บาทค่ะ ตรงนี้เนาะไม่น้อยเลยนะ ยังค่ะยังไม่พอมาอีกตำแหน่งหนึ่งค่ะ เราก็จะขยับมาอยู่ที่ Rookie One นะคะ Rookie One นะคะ Rookie One จะมีอะไรบ้าง Rookie One เราก็จะมี ดี พี คิว วัน หนึ่ง ตำแหน่งและ สิบเอ็ด ดี เอ นะคะ ที่ติดตัวเรา ตรงนี้เราจะได้เพิ่มนะคะ ได้เพิ่มคือ เราได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากที่ลูกเรานะคะ หรือชั้นเลเวลที่ทำติดตัวเรามาค่ะ ตรงนี้เราจะได้เงินนะคะ กำไรโบนัสตรงนี้เป็น สามพันสามร้อย บาทเลยนะคะนะคะ แล้วชั้นชั้นต่อมาคือชั้นที่สองนะคะ ชั้นที่สองก็คือชั้นหลานของเรา ตรงนี้เราจะได้เพิ่มอีกนะคะ คือ ห้าสิบ บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเป็นเงิน หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ และชั้นที่สามและชั้นที่สี่นะคะ ตรงนี้เราจะได้รับที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวก ยี่สิบ บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองชั้นเลยนะคะได้เท่ากันก็คือเพิ่มขึ้นมาอีกเจ็ดร้อยบาทต่อชั้นนะคะตรงนี้และก็ยังจะมี Infinity All Sale ค่ะ All Sale อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ Infinity เราจะได้รับเงินสามร้อยบาทตรงนี้อีกด้วยนะตรงนี้และอีกตำแหน่งหนึ่งคือพวกเรานะคะต้องไปให้ถึงนะคะต้องไปให้ถึงคือ Rookie Two นะคะ Rookie Two Rookie Two ต้องมีอะไรบ้าง Rookie Two ก็มี ดี พี คิว วัน ติดตัวหนึ่งค่ะแล้วก็มี ยี่สิบสอง ดี เอ นะคะตรงนี้เราจะได้รับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะตรงนี้จะเป็นเงินอยู่ที่หนึ่ง สามพันห้าร้อย บาทเลยนะคะและชั้นต่อมาชั้นที่สองเราก็จะได้รับ ห้าสิบ บวกอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็จะเป็นเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะและชั้นที่สามและชั้นที่สี่ก็จะได้ชั้นละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เก้าร้อย เก้าร้อย นะคะตรงนี้เท่ากับว่าเรา จะได้เพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ Infinity ค่ะอีกห้าร้อยบาท Infinity ตรงนี้ทำทั่วโลกนะคะเราก็จะได้รับตรงนี้ไปด้วยเหมือนกันนะคะเนาะเห็นไหมคะคุ้มค่าไหมนะคะตรงนี้ Rookie ทุกๆตำแหน่ง Rookie นะคะตำแหน่ง Rookie จะได้ All Sale จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดรวม ซี พี วี ในรอบนั้นๆเลยนะคะเห็นไหมคะว้าวไหมคะตื่นเต้นเนาะค่ะข้อที่สี่ค่ะมาข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ โบนัสขยายธุรกิจค่ะโบนัสขยายธุรกิจตรงนี้ค่ะยอดยี่สิบคูณด้วย ซี พี วี ก่อนขึ้นตำแหน่ง ดี พี คิว วัน ของทีมงานที่ได้รับการแนะนำตรงนะคะตรงนี้เราได้รับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะตรงนี้นะแล้วมาข้อที่ห้าค่ะข้อที่ห้าโบนัสส่วนตัวโบนัสส่วนตัวเนี่ยเราได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจากยอดนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณด้วย ซี พี วี ก่อนขึ้นตำแหน่ง ดี พี คิว วัน ของ ทีมงานตรงนี้โอ้ตรงนี้ซ้ำนะคะค่ะโบนัสข้อที่ห้าคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันค่ะหลังจากหลังจากที่ขึ้นตำแหน่ง ดี พี คิว วัน นะคะยอด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณด้วย ซี พี วี คำนวณเป็นโบนัสส่วนตัวค่ะตรงนี้นะคะ มาข้อที่หกแล้วค่ะข้อที่หก ข้อที่หกเป็นโบนัสธุรกิจค่ะโบนัสธุรกิจ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตรงนี้คำนวณจาก จากลูกค่ะจากลูกที่อ่าของเรานะคะห้า สองเปอร์เซ็นต์ ห้าชั้นเลยนะคะ คิดตามลำดับการแนะนำค่ะตรงนี้เช่น อ่า เช่นอ่าข้อที่หกเนาะข้อที่หกเลเวลที่หนึ่งเราจะมีลูกด้วยกัน ห้า ห้าคนเนาะห้าคนตรงนี้คือ อ่าห้าเท่ากับห้า ซี พี วี ตรงนี้เราจะได้ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ สองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้และ อ่าชั้นที่สองเรามีอ่าชั้นที่หนึ่งเรามีลูกห้าคนเนาะคะชั้นที่สองเราจะได้ อ่าชั้นที่สองเนี่ยเรามีเอาห้าคนเนี่ยค่ะห้า ห้า ห้าคนเนี่ยค่ะ ห้าคนเนี้ยก็คือเอาห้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 าคนเนี่ยค่ะก็เท่ากับยี่สิบห้าคนแล้วเนาะยี่สิบห้าคนเนี่ยค่ะเราเขาก็ไปคูณให้เราอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ สองเปอร์เซ็นต์ และชั้นที่สามก็เอายี่สิบห้าเนี่ยค่ะคูณด้วยคูณด้วยกันห้าคนก็เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตรงนี้ก็ รวม รวมเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี พี วี นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี พี วี เนี่ยค่ะรวมกันแล้วและก็คูณ คูณด้วย สองเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะคะทีนี้ก็มาดูยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเนี่ยค่ะ ยี่สิบห้าเนี่ยค่ะห้าท่านห้า ห้า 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 ห้าตำแหน่งด้วยกันหรือห้าท่านด้วยกันเนี่ยค่ะก็จะเป็นอยู่ที่ อ่า ห้าท่านยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบห้าเนี่ยค่ะรวมกันแล้วก็จะได้อยู่ที่สองร้อยหกสิบสอง สองร้อยเอ้ยหกร้อยขอโทษค่ะหกร้อยยี่สิบห้า ซี พี วี นะคะสองร้อยหกสิบห้า ซี พี วี เนี่ยรวมแล้วก็คูณด้วย สองเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะคะ สองเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันและต่อมาชั้นที่ห้านะคะลูกชั้นที่ห้านะคะคือลำดับชั้นห้าชั้นเนาะตรงเนี้ยห้าชั้นเนี่ยค่ะก็คือเอาหกร้อยยี่สิบห้า หกร้อยยี่สิบห้า ห้า ห้า ห้าตำแหน่งด้วยกันนะคะห้าช่องด้วยกันนะคะตรงนี้ก็จะเท่ากับ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี พี วี ตรงนี้แล้วก็คูณด้วย คูณด้วย สองเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะคะตรงนี้ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นแบบอ่า ตรงนี้ก็คือเรา D D ดี เอ หรือ ดี พี คิว วัน เนี่ยค่ะก็จะมีหนึ่งร้อยห้าสิบ พี วี นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบ พี วี นะคะ P P P V ซี พี วี อ่ะ ซี พี วี อ๋อจะสลับกันตลอดค่ะตรงนี้อ่าห้าชั้นก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คือ ดี เอ ดี เอ เก้า ซี พี วี นะคะและชั้นต่อมา ชั้นต่อมาคือ แปดร้อย ดี เอ ชั้นที่หนึ่งอะค่ะ เก้าร้อย พี วี ซี พี วี นะคะ ชั้นต่อมาคือ แปดร้อย ซี พี วี ชั้นต่อมาคือ เจ็ดร้อย ซี พี วี ชั้นต่อมาอีก หนึ่งร้อย ซี พี วี นะคะ และชั้นต่อมาอีกก็คือ อ่า สองร้อย ซี พี วี และชั้นสุดชั้นล่างลงมาอีกก็คืออีก หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี พี วี นะคะ ตรงนี้รวมแล้วก็คือ หนึ่งพัน ซี พี วี นะคะ ตรงนี้เป็นชั้นที่สองคือชั้นลูกเทียมของเรานะคะ อ่า ตรงนั้นจะได้ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เป็นชั้นที่หนึ่งเทียมนะคะ ชั้นที่หนึ่งเทียมก็เท่ากับว่า ยี่สิบ บวก สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากข้อสามนั่นเองนะคะ จากข้อสามเนาะ ตรงนี้เดี๋ยวมาดูกันตรงตรงกระดานอีกทีนะคะว่า ความเข้าใจค่ะ เราจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ ตรงนี้ค่ะ ต่อมาเรามาดูข้อแผนการตลาดข้อที่เจ็ดกับข้อที่แปดนะคะ ข้อที่เจ็ดกับข้อที่แปดเนี่ยค่ะ จะพูดรวมๆกันเลยนะคะ คือ ทีมอ่อนทีมแข็งนะคะ ทีมแข็ง แผนการตลาดทีมอ่อนทีมแข็งเราจะแบ่งออกมาเป็น ลักษณะสอง สองลักษณะแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ เป็นทีมอ่อนและทีมแข็งนะคะ ตรงนี้ ทีมอ่อนทีมแข็งตรงนี้ ทีมอ่อนทีมแข็งตรงนี้นะคะ เป็น ดี เอ นะคะ ดี เอ หรือ ดี พี คิว วัน นะคะ ตรงนี้ค่ะ ตัวเรานะคะ ตัวเรามีสายงานสองสายค่ะ สายงานสองสายตัวนี้ก็จะมีอยู่ที่ห้า ห้าท่านด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ อย่างเช่นใน A นะคะ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เขาจะมีส่วน อ่าเปอร์อ่าโบนัสให้เราอะค่ะ โบนัสจาก จาก จากทีมอ่อนทีมแข็งเนี่ยค่ะ สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเลยค่ะ ทั้งทีม A ทีม B นะคะ ทั้ง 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 อ่า ทั้ง A และ B นะคะ ห้า ห้าชั้นด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชั้นด้วยกันก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันหมดเลยนะคะ สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันหมดเลยตรงนี้ค่ะ ก็ อ่า โบนัสทีมอ่อน โบนัสทีมอ่อนเนี่ยค่ะ เราจะได้อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ และทีมแข็งก็จะอยู่ที่ สิบถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้ค่ะ ทีมอ่อน ทีมอ่อนเนี่ยค่ะ ก็จะมีคะแนนอยู่ที่ อย่างเช่น ทีมอ่อนมีคะแนนอยู่ที่ สามพัน สามพัน สามหมื่นค่ะขออภัย สามหมื่น ซี พี วี นะคะและทีมแข็ง ทีมแข็งมีคะแนนอยู่ที่ ห้าหมื่น ซี พี วี นะคะตรงนี้นะอ่าก็จะตัด balance นะคะตัด balance อยู่ที่ สามพัน นะคะ สามพัน คูณด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเป็นเงิน เท่ากับเป็นเงิน หกพัน บาท นะคะ ทางทีมแข็งก็เช่นเดียวกันค่ะเราก็จะตัดมาที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอา สามพัน หน่วยสิบร้อยพันหมื่นเอา สามหมื่น ค่ะ สามหมื่น เมื่อเมื่อเมื่อทีมทีมทีมอ่อนก็เหมือนกันนะคะก็ สามหมื่น เช่นเดียวกัน ทีมแข็งก็ สามหมื่น สามหมื่น คูณด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเป็นเงิน สามพัน บาท สามพัน บาทนะคะตรงนี้ สามพัน บาทอ้าวแล้วเหลืออีก สองหมื่น คะแนนหายไปไหนเหลือ อีก สองหมื่น คะแนน สองหมื่น สองหมื่น ซี พี ทำไมต้องติดคะแนนด้วย สองหมื่น ซี พี วี ยกไปคำนวณในรอบต่อไปนะคะยกไปรวมยกไป ยกไปคำนวณ ในรอบ ถัดไป ไม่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 ลบทิ้งนะคะคือข้อดีของ D Network เรานะคะยอดคะแนนที่เราทำออกมาได้ค่ะหรือลูกทีมเราทำให้มากับเราได้นะคะทีมอ่อนทีมแข็งของเรานะคะยอดคะแนนที่หัก balance แล้วอ่ะก็ยังคงเอาไว้แล้วก็ไปคำนวณในรอบถัดไปนะคะตรงนี้เป็นข้อดีซึ่งที่อื่นไม่มีนะคะตรงนี้ ข้อเก้าค่ะมาอ่า ข้อแปดข้อเก้าไปแล้วทีนี้เรามาข้อเก้าค่ะข้อเก้าโบนัส matching โบนัส matching โบนัส matching หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะตรงนี้คิดจากยอดรายได้ข้อเจ็ด โบนัสทีมแข็งของทีมงานลำดับการแนะนำนะคะตรงนี้ นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะตรงนี้ อ่า อย่างตัวนี้ค่ะอย่างเช่นตัวนี้ ตัวนี้นะคะตัวนี้ ค่ะก็คือ ดี เอ หรือ D ดี พี คิว วัน เนี่ยค่ะ มีอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ พี วี ซี นะคะและ ห้าสิบ พี วี ซี ถัดมาคือ สี่สิบ และ สามสิบ พี วี ซี ตรงนี้นะคะ คือตรงนี้ ก็คือหมายเหตุมี ตรงนี้จะจะเป็นแบบ roll up back up นะคะ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ค่ะ และอ่า ตรงนี้ก็คือ เรื่องของปัญหา ตรงนี้ก็คืออย่างเช่น อย่างเช่น ปัญหาทั่วๆไปนะคะ การทำงานเนาะ รายได้ตามแผนการ รายได้ตามแผนการตลาดทั้งแปดข้อนะคะ ต้องมีการนะคะรักษายอดนะ ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรักษายอดนะคะ ตรงนี้ และก็อ่าอย่างเช่นงาน backup อ่าแผนการตลาดอย่าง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 ข้อนี้นะ อย่างข้อนี้ค่ะ การทำงานแบบที่อื่นนะคะ ตรงนี้อย่างเช่น การทำงานตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นไปในรูปแบบของอ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ มีแบบ อ่า อ่ะเอาเป็นว่า เอาเป็นว่า ง่ายๆเนาะพูดกันง่ายๆนะอธิบายง่ายๆเวลาเวลาเวลานงครานะคะไปคุยงานกับลูกค้าค่ะนงครานก็จะพูดง่ายๆค่ะพูดง่ายๆให้ลูกค้าดูค่ะว่าแผนการตลาดทั่วๆไปอะค่ะหรือที่อื่นๆนะคะที่แตกต่างจาก D Network อะค่ะจะมีข้อแตกต่างให้ดูนะคะอย่างเช่นตัวนี้นะคะอย่างเช่นตัวเนี้ย จะมีปัญหาก็คือถูกกักถูกกักคือถูกกักยังไงอย่างเช่นอย่างเช่นการถูกกักอะค่ะการถูกกักหรือดาวหลับนะคะตรงเนี้ยอ่าตรงเนี้ย อ่าเราเราเป็นผู้แนะนำเนาะเราเป็นผู้แนะนำและเราก็จะหาหา หา อ่า downline downline ตามตามเรามานะคะดาวตามลงมาเรื่อยๆนะคะก็คือจะมีกันทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะจะมีกันทั้งหมดห้า ห้าสายงานนะห้าลำดับชั้นนะคะตรงนี้ทีนี้อ่าถ้าหากว่าเป็นที่ทั่วๆไปนะคะเราเราเราไปติดต่อเราไปแนะนำใน A ใน B ใน C ใน D นะคะทั้งทั้งสี่ท่านนะคะทั้งสี่ท่านเลยไม่ทำงานนะคะไม่ทำงานตรงนี้เราก็ไม่ได้เนาะถ้าเป็นที่อื่นตรงนี้เราก็จะไม่ได้เหมือนกันนะคะตรงนี้แต่ที่ D Network นะคะแตกต่างนะคะ ที่ก็คือถ้าดีที่ D Network นะคะเราไปแนะนำท่านที่หนึ่ง สอง สาม สี่ไม่ทำงานเลยไม่ทำงานเลยนะคะแต่ท่านที่ห้าทำนะคะท่านที่ห้าทำเราได้นะคะตรงนี้เราได้โบนัสนะคะหนึ่งหมื่นโบนัสหนึ่งเราเราได้โบนัสนะคะตรงนี้เรายังได้อยู่นะคะ อ่าและตัววางดักนะคะ อันนี้คือเขาเรียกดาวหลับนะคะข้อเมื่อกี้คือดาวหลับดาวไม่ทำนะคะแต่เราไปเจอคนที่อยู่ข้างล่างเราลงไปนะคะคนที่อยู่ข้างล่างเราลงไปคนใดคนหนึ่งที่ทำยอดตรงนั้นนะคะบริษัทก็มาคิดคำนวณให้เราเหมือนกันนะคะแต่ถ้าเป็นที่อื่นนะคะก็จะไม่ได้เลยนะคะตรงนั้นค่ะและก็มาตัวอีกอีกอีก อีกแนวงานอีกอีกงานหนึ่งก็คือเขาเรียก วางโค้ดดัก การวางโค้ดดักเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นที่อื่นนะคะ อย่างเช่นเราไป คำนวณ เราไปทำเราไปทำเราต้องไปหาห้าสายงานเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยเราคนที่หนึ่งทำที่สองทำที่สามทำที่สี่ทำที่ห้าทำไม่ทำตรงนี้เราก็ไม่ได้โบนัสตรงนั้นเช่นเดียวกันนะคะ แต่ทีนี้มาดูของ D Network นะคะ ของ D Network เนี่ยค่ะ เราทำนะคะ เราไปแนะนำคนที่หนึ่งสองสามสี่ ตรงนี้ค่ะ ไม่ทำนะคะหนึ่งสองสามสี่เนี่ยไม่ทำแต่คนที่ห้าทำคนที่ห้าทำโบนัสหนึ่งพันคะแนนโบนัสหรือโบนัสที่ทางบริษัทเรากำหนดไว้ให้นะคะก็จะพัดขึ้นมาหาเราเหมือนกัน อันนี้นะคะเขาเรียก roll up pass up นะคะ ตรงนี้เนาะตรงนี้นะคะ ตรงนี้และ รอบอ่า การ การทำงานของเราอะค่ะ การคิดคำนวณรายได้ของเราอะค่ะ รายได้ตามแผนงานทั้งแปดข้อนะคะ ตรงนี้นะ ตรงนี้ต้องมีการรักษายอดนะคะ การรักษายอดเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี พี วี เท่านั้นเองนะคะ หากไม่มีการรักษายอดก็จะไม่ได้คิดคำนวณรายได้ของเราจากจากลูกทีม จากองค์กรของเราที่ทำงานตรงนั้นนะคะ เราก็จะไม่ได้นะคะ ตรงนั้นเพราะฉะนั้นอย่าลืมรักษายอดนะคะ และการให้การจ่ายนะคะ การรอบจำหน่ายจ่าย ผลตอบแทนจากบริษัทให้เรานะคะ ก็จะมี จ่ายให้เราทุกๆ คือการรักษายอดอะค่ะ ทุกๆวันที่หกของการรักษายอดและเดือนทุกวันที่หกของเดือนปัจจุบันนะคะ เป็นวันรักษายอดถึงวันที่ห้าของเดือนถัดไปนะคะ และรอบจ่ายนะคะ รอบจ่ายก็คือรอบวันที่หนึ่ง รอบรอบที่หนึ่งรอบจ่ายที่หนึ่งของวันที่หกถึงวันที่ยี่สิบจ่ายวันที่สามสิบนะคะ และรอบจ่ายวันที่สองรอบจ่ายที่สองวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ห้า จ่ายวันที่สิบห้าเดือนหนึ่งเขาจะจ่ายให้เราสองรอบนะคะ ตรงนี้นะค่ะ วันนี้ก็ อ่า ได้มาพูดแผนการตลาด ให้ฟังนะคะ อาจจะมีติดขัดบ้างนะคะ เพราะปกติแล้วเวลาเราไปคุยกับลูกค้านะคะ เราก็จะเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ ค่ะวันนี้ขอส่งการบ้าน ส่งข้อสอบอาจารย์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ